Transaction
T R A N S A C T I O N การซื้อขายการแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งใหม่ของเรานะคะคำว่า transaction ค่ะ
ครับผม
ซึ่งมันมีเรื่องน่าประหลาดใจซ่อนอยู่ด้วยนะคะ อย่างที่คุยกันคือคำนาม transaction เนี่ย ดันเกิดก่อนคำกริยา transact ซะงั้น
ใช่ครับ ใช่เลย มันเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก ๆ ว่าภาษามันมีวิวัฒนาการของมันเอง บางทีก็ไม่ได้เป็นไปตามแบบว่าสูตรสำเร็จที่เราคิดเสมอไป
น่าทึ่งดีค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มจากเรื่องง่ายๆก่อนละกัน การสะกดนะคะ T R A N S A C T I O N
ครับผม
ดูเผินๆอาจจะยาวนิดนึง แต่ถ้าลองแบ่งตามโครงสร้างแบบที่เราคุยกันนะคะ จะเห็นเป็น trans act I O N
อืมครับ
แบบนี้มันช่วยให้จำง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ
ถูกต้องครับ การแบ่งแบบนั้นมันสะท้อนที่มาเลย trans เนี่ยมาจากภาษาละติน แปลว่าข้ามหรือผ่าน อารมณ์คล้ายๆ ในคำว่า transfer อะไรแบบนั้น
อ๋อค่ะ
ส่วน act ก็มาจาก agere ที่แปลว่ากระทำหรือขับเคลื่อน แล้วก็เอ่อ ion ก็คือทำให้เป็นคำนามตามปกติ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องที่เกริ่นไว้ตอนแรกนั่นแหละครับ คือปกติเราอาจจะคิดว่าคำกริยาอย่างทำเนี่ย ต้องมาก่อนคำนามคือการกระทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
แต่คำนี้กลับกันเลย คำนาม transaction มีใช้มาตั้งแต่เอ่อกลางศตวรรษที่ สิบห้า นู่นเลย
โห นานเหมือนกันนะคะ
ครับ ส่วนคำกริยา transact เนี่ยเพิ่งจะตามมาทีหลังเป็นร้อยปีเลย แสดงว่าบางทีเนี่ยคำที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่ากลับมีมาก่อนได้
เหมือนกับว่า คนเราพูดถึงการดำเนินการกันมานานแล้ว ก่อนที่จะมีคำเฉพาะว่าดำเนินการเสียอีก แปลกดีค่ะ แล้วเรื่องการออกเสียงล่ะคะ มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
การออกเสียงนี่จุดสำคัญที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะออกเสียงแบบไหนก็ตาม คือต้องเน้นเสียงดัง ๆ ที่พยางค์ที่สองครับ ตรง sac เนี่ย
แซกนะคะ
ใช่ครับ transaction ตรงนี้ต้องหนักแน่นไว้ก่อนเลย
โอเค เน้นพยางค์ที่สองเป็นหลัก แล้วเอ่อเสียงพยัญชนะตัวที่สองล่ะคะ รู้สึกเหมือนเคยได้ยินทั้งสองแบบเลย ทั้งเสียง S และเสียง Z
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ตรงนี้จริง ๆ แล้วมันยืดหยุ่นได้ครับ จะออกเสียงเป็น transaction ที่เป็นเสียง S คล้ายๆโซโซ หรือจะออกเป็น transaction ที่เป็นเสียง Z คล้ายๆโซโซ แต่ก้องกว่านิดหน่อย ก็ถูกต้องทั้งคู่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องกังวลว่าแบบไหนผิดเลย จริง ๆ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเสียงนะครับ ที่เสียง S อาจจะกลายเป็นเสียง Z ได้ เพื่อให้ออกเสียงต่อกับสระข้างหลังได้ง่ายขึ้น เขาเรียกว่า assimilation หรือการกลมกลืนเสียง
เข้าใจแล้วค่ะ
บางทีเวลาเราพูดเร็วๆ พยางค์แรกเสียงสระอาจจะหดลง เหลือแค่เสียงเบาๆ คล้ายๆ เสียง schwa เป็น transaction ก็ยังได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะว่าออกเสียงได้ทั้งสองแบบขอแค่เน้นพยางค์สองให้ถูกก็พอ ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลยคือเรื่องความหมาย
ครับผม
ที่เราคุ้นเคยกันที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเนอะการซื้อขายการแลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ นั่นคือความหมายหลักๆ ที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันเลย แต่ถ้ามองย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับคำนี้จริงๆ เริ่มใช้ในแวดวงกฎหมายก่อนด้วยซ้ำครับ
อ้าวเหรอคะ
หมายถึงเอ่อการประนีประนอม หรือการตกลงยอมความ อะไรทำนองนั้น แล้วค่อยๆ ขยับมาใช้ในเชิงธุรกิจทีหลัง
เพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย
ครับ นอกจากนี้เนี่ย การใช้งานมันก็มีรายละเอียดเล็กน้อยเหมือนกัน ถ้าเราใช้แบบคำนามนับได้ countable noun มันจะหมายถึงการซื้อขายหรือธุรกรรมแต่ละครั้งไป เช่น we made several transactions today คือทำไปหลายรายการ
ค่ะ
แต่ถ้าใช้แบบนามนับไม่ได้ uncountable noun มันจะหมายถึงตัวกระบวนการโดยรวม หรือการดำเนินธุรกิจ เช่น the transaction of business was smooth คือการดำเนินธุรกิจมันราบรื่นดี
อ๋อ มีความต่างแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมีความหมายเฉพาะทางอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง
มีครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจมาก คือในวงการคอมพิวเตอร์ครับคำว่า transaction เนี่ย เขาจะหมายถึงชุดคำสั่ง หรือหน่วยการทำงานที่มันจะต้องทำงานให้เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็ต้องล้มเหลวทั้งหมดไปเลย
อ๋อ
คือห้ามมีแบบทำสำเร็จครึ่งครึ่งกลางกลางๆ เด็ดขาด เขาเรียกว่าเป็น atomic operation
เหมือนการโอนเงินในแอปธนาคารหรือเปล่าคะ ที่ถ้าไม่สำเร็จก็คือยกเลิกไปเลย เงินไม่หายไปไหน
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย คือต้องสำเร็จครบถ้วนสมบูรณ์ หรือถ้ามีอะไรผิดพลาด ก็ต้องย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นทั้งหมด ข้อมูลจะได้ไม่เพี้ยน ไม่เสียหาย
เป็นคอนเซปต์ที่ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ คือไม่ร้อยก็ศูนย์ไปเลย แล้วเวลาเราใช้คำนี้ในประโยคทั่วไปล่ะคะ มีคำไหนที่มักจะมาคู่กันบ่อยๆไหมคะ พวก collocations อะค่ะ
อ๋อ มีครับ พวกคำกริยาที่ใช้บ่อยๆ ก็อย่างเช่น carry out a transaction complete a transaction หรือ handle a transaction ก็เจอบ่อย
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นคำคุณศัพท์บอกประเภท เช่น financial transaction ธุรกรรมทางการเงิน online transaction ธุรกรรมออนไลน์ business transaction ธุรกรรมทางธุรกิจ หรือจะบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างใครกับใคร ก็ใช้ transaction between A and B ครับ
แล้วถ้าเทียบกับคำว่า deal ล่ะคะ มันคล้ายกันมาก ๆ เลย ใช้ต่างกันไหมคะ
Deal เหรอครับ อืม ก็แปลว่าข้อตกลงทางธุรกิจได้เหมือนกันครับ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย deal จะฟังดูเป็นกันเองมากกว่า ไม่ค่อยเป็นทางการเท่า transaction
อ๋อ ค่ะ
การเลือกใช้ก็คงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็ระดับความเป็นทางการที่เราต้องการจะสื่อออกไปครับ
ได้ภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นสรุปการเจาะลึกคำว่า transaction วันนี้นะคะ เราก็ได้เห็นเทคนิคจำการสะกดง่ายๆ คือแบ่งเป็น trans act ion
ครับ
รู้ว่าการออกเสียงเนี่ยต้องเน้นพยางค์สองเป็นหลัก แล้วก็เสียงพยัญชนะตัวที่สองเป็น S หรือ Z ก็ไม่ผิด
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือเข้าใจความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเงินเงินทองทอง ตั้งแต่รากศัพท์ทางกฎหมาย ไปจนถึงการใช้ในโลกดิจิทัลเลย
ถูกต้องครับ ครบถ้วนเลย และก่อนจะจบการเจาะลึกนี้ ผมก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้สักหน่อยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลองมองดูปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราดูสิครับ นอกเหนือจากการซื้อขายหรือเรื่องธุรกิจแล้วเนี่ย มีอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองว่ามันเป็นการ transaction ในเชิงเปรียบเทียบได้บ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ
อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การให้ความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การต่อรองเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นทุกวัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยก็ได้นะครับ บางทีธุรกรรมของชีวิตเราอาจจะมีมากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ